ครับกับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นงานต่างหูแถวดิ่งนะเป็นแนวแถวแนวตั้งนะครับ โค้งๆนะครับตัวเรือนเป็น ตัวเรือน 18K นะครับ แบบนี้เลยโจทย์ อันนี้เป็นเพชรของลูกค้านะครับไซส์ประมาณเม็ดละประมาณ28ตังค์6เม็ดนะฮะ ข้างละ3ดีไซน์ลูกค้าเป็นคนเลือกมาเองนะครับเขาหาแบบมาเองแล้วก็ มีโจทย์อยู่ว่าให้ทำมันโค้งๆแบบเนี้ย รับกับติ่งหูนะครับ ก็พอดีนะครับชัดเลยครับ28เม็ดละ28ตังค์นี่เต็มเต็มติ่งหูแน่นอนนะฮะ ทอง 18K ชุบ2สีหน้าขาวนะครับทำให้ดูมีมิติ ของต่างหูมากขึ้นนะครับพอชุบหน้าขาวมันก็จะสาดออกมานะครับ เตยเป็นเหลี่ยมๆนะครับ กำลังพอดีนะครับมินิมอลเหมือนกันแต่เม็ดไม่มินิมอลเลยนะครับ เพชรไม่มินิมอล แต่สไตล์ใช่นะครับ ตัวเรือนเป็น 18K นะฮะแล้วก็น้ำหนักทั้งหมด ประมาณ 3.9 กรัมนะครับก็ประมาณสลึงหนึ่งพอดีนะ เป็นแบบแป้นนะฮะ แป้นเสียบนะฮะ ก็ ดีนะฮะ ส่วนมากถ้าเป็นทรงนี้โค้งๆส่วนมากที่ทำไปจะเป็นช้อนนะแต่พอเป็นแป้นเสียบมันใส่ง่ายนะฮะ ใส่ถอดง่าย ผมว่าโอเคนะฮะ สวยดีฮะ เนื่องจากตัวเพชรมันใหญ่อยู่แล้วฮะ พอทำออกมามันก็จะดู ดีฮะ สมเหตุสมผลเลยฮะผมว่าแจ่ม คร่าวๆมันจะหลุดโฟกัสบ่อยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวฝากไปดู ภาพนิ่งนี่นะครับภาพนิ่งกับวิดีโอ 360 องศาจะเห็นชัดกว่านี้เยอะนะฮะ พอดีมันพอมันเป็นเพชรเยอะๆมันสาดแสงแล้วโฟกัสมันหลุดนะ เห็นนะครับ โฟกัสมาละ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ